ฝนตกกินฟาง กินฟางแล้วก็ กินหัวอาหารหมดไปครึ่งกระสอบ ช่วงเช้า เดี๋ยวต่อไปจะปรับปรุงข้างบนตรงนี้ครับ ให้เป็น คอกนอน ตอนนี้ยังเอาขึ้นไม่ได้ครับ เพราะว่า พื้นยังไม่ทำแล้วก็ยังไม่ได้เก็บ อาจจะรกไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไม้ มาทำพื้นใหม่ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางคนเป็นบันไดที่ คนขึ้นไป แต่ว่าของแพะเนี่ยจะให้ขึ้นตรงนี้ครับ นี่ กระโดดขึ้นไปตรงนี้ ฝนตก ได้ฟางไป ก้อนหนึ่งครับ แพะมี30ตัว ช่วงเช้ากินฟางไปก้อนหนึ่ง แล้วก็ กินอาหารหัวอาหารไป ครึ่งกระสอบ ฟางก็เอาใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้นะครับ แล้วก็แขวนไว้ ถุงปุ๋ยก็เจาะรูแล้วก็แขวนไว้ ครับผม มาแบ่งปันกันได้นะครับสำหรับหน้าฝนที่ ใครที่เป็นสายไล่ทุ่งหน้าฝนไม่สามารถ ปล่อยออกไปได้ เอามาแชร์กันได้นะครับ ของผมก็คิดออก2อย่างนะครับ ฟางกับหัวอาหาร หญ้าหมักหายากครับโซนนี้ ไปแล้วครับ